ขายเป็นแพ็คคู่แล้วนะคะสองสีสะใภ้ตระกูลปุณณกันต์นุสบาและกบสุวนันท์ค่ะ ที่หอบลูกรักอย่างน้องกันและน้องณดามารับทรัพย์ออกงานอีเวนต์ด้วยกันเป็นครั้งแรก แต่งานนี้สงสัยจะเป็นเพราะพี่ปุณลูกชายคนโตของแม่นุชที่เป็นคู่ซี้ของน้องณดาจะไม่ได้มาร่วมงานด้วย ลูกสาวแม่กบก็เลยออกอาการงอแงแบบนี้แหละค่ะ
กบยังบอกเลยบอกปุณมาหรือเปล่าได้มาช่วยต้อนช่วยอะไรอะไรเงี้ย
ใช่
แต่ปุณพอดีติดเรียนพิเศษ
เพราะว่าพี่ปุณเขาเลี้ยงเด็กเก่งค่ะพี่ปุณเขาเลี้ยงน้องเก่งแล้วก็คนนี้เขาติดพี่ปุณเด็กวัย12อย่างพี่ปุณเขามีลูกล่อลูกชนแล้วเขาก็มีหาเกมมาให้เล่นแล้วเขาก็ชวนดูไอ้นู่นไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาโตแล้วแล้วก็น้องเยอะไงน้องหลายคนเขาก็จะแบบเป็นพี่ใหญ่หลอกล่ออุ้มน้องได้
love love กันขนาดนี้นะคะ แม่กบก็เลยชวนครอบครัวของพี่สะใภ้พาลูกๆไปรับลมทะเลที่เกาะมาลดีฟด้วยกันค่ะ แต่ก็มีเหตุให้ต้องปรับทริปเปลี่ยนมาเที่ยวทะเลเมืองพัทยาแทนค่ะ
ตอนแรกกบจะไปเยอะกว่านั้นนะแล้วพี่ดึงไว้นะกบจะไปชวนไปมาลดีฟนี่แล้วลูกเก่งมากว่ายน้ำเก่งมาก <laughs> มาลดีฟพระเจ้าพี่เลยบอกเอาพัทยาก่อนเหอะอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไร คือรู้สึกว่าเราไปกันครอบครัวเดี่ยวเดี่ยวอ่ะมันก็จะเหงาเหงาใช่แล้วครอบครัวนี้ก็มีพี่ปุณมีพี่กันที่แบบยังน้อยก็จะแบบช่วยเล่นกับณดากันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เหงา
เลยชวน
หาคนช่วยเลี้ยงว่างั้นเถอะ
ส่วนใครที่อยากเห็นน้องของน้องณดาตามที่คุณแม่กบกับพ่อบรูคเคยประกาศว่าจะเปิดอู่ปั๊มอีกคนนั้น อาจจะต้องผิดหวังนะคะ เพราะหลังจากคิดทบทวนใหม่แม่กบก็ชักอยากเปลี่ยนใจแล้วล่ะค่ะ
กบเลี้ยงณดาค่อนข้างใกล้ชิดทุกวันนี้ณดาก็นอนกับกบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่า กบนอนกับณดา กบไม่ได้ไปนอนกับคุณพ่อเลย <laughs> แล้วเราจะเจอคุณพ่อได้ยังไง พี่บอกว่าก็ หรือถ้าจะไม่มีพี่บุ๊กก็โอเค เพราะว่าพี่บุ๊กเขารักคนนี้มากละ <laughs> ก็โอเค
แหมแบบนี้คงต้องรีบส่งแรงใจให้น้องณดาโตไวๆซะแล้วล่ะค่ะ คุณพ่อบรู้กับคุณแม่กบจะได้มีเวลากุ๊กกิ๊กกันบ้างยังไงล่ะคะ